ข้ามมิติมาถึงราชวงศ์ที่เต็มไปด้วยปัญหาภายในและภายนอก กลายเป็นทหารชายแดนตัวเล็กฮ่าฮ่าเพื่อต่อสู้กับศัตรูที่กำลังมา ผมตัดสินใจบุกก่อน ด้วยประสบการณ์จากชาติที่แล้ว ผมใช้ภูมิประเทศและทักษะยิงธนู สังหารทหารม้าทัดสามคนด้วยตัวคนเดียว เมื่อเห็นผมนำม้าศึกและของยึดมา ทุกคนในค่ายตะลึง หัวหน้าลิมฆ่าทัดไปกี่ตัว ผมโบกมือเหมือนไล่ฝุ่นควัน ไปไปเข้าไปในค่ายแล้วค่อยคุย ชุยยัดขาและคนอื่น ยืนนิ่งเหมือนรูปปั้นในลมหนาว ได้ยินผมตะโกนถึงตื่น รีบร้อนลากม้าเข้าค่าย มุงดูม้าศึก คุยกันตื่นเต้นถึงชัยชนะครั้งนี้ ไปชิงเดินมาหาผม กล่าวอย่างสงบหัวหน้าวู วังเฉียนกลับมาแล้ว ผมดีใจมาก คิดว่ารางวัลมาถึง ถามว่าเงินรางวัลอยู่ไหน ทำไมไม่เห็นเขาออกมา คำตอบของไปชิงทำให้ใจผมหนัก เขาใกล้ตายแล้ว ผมตามไปชิงไปกระท่อมข้าง ฮ่าฮ่าชุยยัดขาถือคบเพลิงสองทาง เข้าไปในกระท่อม กลิ่นคาวเลือดเข้มข้น วังเฉียนนอนนิ่งบนพื้น หลังมีลูกธนูปัก เมียเขานั่งมึนงงข้าง ฮ่าฮ่าใช้มือประคองหัววัง เฉียน ผมขมวดคิ้วดุทำไมพวกเจ้าไม่ทำอะไร ชุยยัดขาหน้าสลดหัวหน้าวู หมอพื้นบ้านในหมู่บ้าน พวกเราคนหยาบไม่กล้าแตะต้อง ไปชิงอธิบายหัวหน้าวู แผลของวังเฉียนขยับไม่ได้ ผมหมอบข้างวัง เฉียน เอื้อมมือลองจมูก ลมหายใจอ่อนมาก แต่ยังมีชีวิต ลูกธนูของทัดปักใต้กระดูกสะบักขวา อาจทะลุปอด ผมถามนานแค่ไหนแล้ว ชุยยัดขาตอบหนึ่งชั่วโมงก่อน ผมขมวดคิ้วคิดวิธีรักษา ชุยยัดขาพูดข้างๆหัวหน้าวูไม่รอดแล้ว แบบนี้เห็นบ่อย ต่อให้มีหมอก็เปล่าประโยชน์ คำพูดเขาทำให้เมียวังเฉียน สะอื้น ผมไม่พูด เงยมองรอบกระท่อม สั่งให้จุดกองไฟ ให้กระท่อมอบอุ่น วูยี่วิ่งออกไป ผมรับมีดสั้นจากชุยยัด ขา มือหนึ่งจับก้านธนูแน่น ใช้มีดสั้นตัด ดาบขนนกที่ตายแล้วทำจากไม้ชิ้นเดียว เหนียวมาก ไม่กล้าออกแรงมาก ผมตัดก้านธนูขาด หัวธนูฝังในปอด ไม่กล้าดึงออก วังเฉียนเกือบขาดใจ ปอดเต็มไปด้วยเลือด วูยี่จุดกองไฟในกระท่อม ผมเอามีดสั้นเผาในเปลวไฟ ทุกคนมุงดู มองผมทำงานด้วยความประหลาดใจ เมียวังเฉียนเห็นฝีมือผม เห็นผมเคลื่อนไหวต่อเนื่องไม่กล้าพูด มีดสั้นแดงร้อน ผมฉีกเสื้อวัง เฉียน มองหัวธนูที่ฝังลึก สูดหายใจลึก ต่อหน้าตาโตของทุกคน มีดสั้นแทงหลังวัง เฉียน กลิ่นเนื้อไหม้ ควันพวยพุ่งพุ่งเสียงฉ่า ขนลุกทั่วตัว ผมใช้มีดคว้านหัวธนูออก พร้อมเจาะเลือดดำออกจากปอด แม้วังเฉียนจะสลบ ยังร้องโหยหวน ผมบีบแผล ให้เลือดข้างไหลออก ไปชิงยื่นผ้าขาวต้มแล้วมา ผมรับผ้าพันแผลวัง เฉียน ผูกแน่น ผมให้เมียวังเฉียนพลิกตัวเขาให้หงายหน้า ทุกคนในกระท่อมจ้องหน้าวังเฉียนหน้าที่เขียวคล้ำจากการขาดใจตอนนี้ซีดขาวจู่ๆหน้าอกวังเฉียนขยับสูดหายใจลึก แล้วลืมตาทุกคนร้องด้วยความตกใจมองตาค้างไม่รู้จะทำอะไรไปชิงมือแดงจากความร้อนลืมความเจ็บ ดวงตาสวยจ้องผมตาไม่กระพริบวังเฉียนฟื้นร้องหัวหน้าวูเมียวังเฉียนคุกเข่าต่อหน้าผมโขกหัวลงพื้นเสียงดังหัวหน้าผู้ยิ่งใหญ่เทวะมีชีวิตท่านช่วยชีวิตวังเฉียนบ้านข้าไม่มีใครฟังชัดว่านางพูดอะไรแต่ทุกคนเข้าใจความหมายผมบอกไปชิงตรงๆไปเอาผ้าหนังแกะสองชั้นปูให้เขากองไฟทำให้ร้อนพูดไป เอื้อมมือพยุงเมียวังเฉียนที่โขกหัววังเฉียนยังอยู่ในช่วงอันตรายต้องหายาไม่เช่นนั้นถ้าติดเชื้อเทวะก็ช่วยไม่ได้ชุยยัดขาร้องข้าไปหายาหมอพื้นบ้านในหมู่บ้านหนีไปแต่เมียหมอยังอยู่ผมพยักหน้าชุยยัดขาลุกวิ่งออกไปก่อนออกหันมองผมหัวหน้าข้าไปเอาตัวยาอะไรคำถามนี้ทำให้ผมอึ้งผมรู้แค่ว่ายาแก้อักเสบคือเพนิซิลลินและเซฟาโลสปอรินส่วนยาสมุนไพรใช้ตัวอะไรดูเหมือนจะเป็นดอกสายน้ำผึ้งผักปลังบัวบกอะไรแบบนี้แต่ส่วนผสมที่แน่นอนผมไม่รู้ผมลังเลถามว่ามีดอกสายน้ำผึ้งไหมทุกคนในกระท่อมมองงงไปชิงเตือนหัวหน้าวูข้ารู้ว่ามีหญ้าชนิดหนึ่งชื่อเหรินตงผมพยักหน้านั่นแหละหญ้าเหรินตงรีบไปรีบไปแผลแบบวังเฉียนท่าอักเสบต้องพึ่งตัวเขาเองรอดก็รอดไม่รอดก็ตายลีซิ่วนำผ้าหนังแก่มาวูยี่เติมฟืนในกองไฟจัดการวังเฉียนเสร็จผมถอนหายใจไปชิงยื่นผ้าขาวสะอาดให้เดิมนางจะเช็ดเหงื่อและมือให้ผมแต่คนในกระท่อมเยอะนางเขินเลยไม่ลงมือหัวหน้าข้าต้มโจ๊กให้ท่านยังไม่ได้กินข้าวใช่ไหมผมถึงรู้สึกท้องร้องหิว วังเฉียนสภาพดีขึ้นมีอารมณ์พูดหัวหน้าช่วยชีวิตข้าแต่ข้าทำงานไม่สำเร็จผมปลอบเก็บชีวิตไว้ก่อนค่อยว่ากันผมจิบโจ๊กที่ไปชิงตักมาจิบเล็กฮ่าฮ่าวังเฉียนชี้ห่อข้างๆอย่างยากลำบากบอกเมียให้เปิดหัวหน้าคนที่ป้อมทาลี่ถูกทัดฆ่าหมด ข้าเลยไปหมู่บ้านซาชูเจอท่านซ่งเจียจิงโดยบังเอิญเขารู้ว่าท่านฆ่าทัดสองตัวดีใจมากบอกว่าจะไปขอรางวัลให้ท่านเองอืมผมมองหน้าวังเฉียนซี่สั่งให้ต้มโจ๊กให้เขากินหาเนื้อมาบำรุงร่างเมียวังเฉียนลุกไปต้มโจ๊กวังเฉียนมือสั่นหยิบป้ายไม้ไผ่จากห่อหัวหน้าวู ท่านซ่งเจียจิงบอกว่าหัวหน้าหมู่บ้านซาชูตายในสนามรบให้ข้าถือป้ายประจำตัวของหัวหน้ามาตอนนี้ท่านคือหัวหน้าหมู่บ้านซาชูและหลิงโตจือผมรับป้ายไม่มองตัวอักษรด้านบนถามว่าเงินรางวัลและข้าวของเราล่ะวังเฉียนตอบอาจต้องรอท่านซ่งเจียจิงรายงานให้ท่านก่อนถึงจะได้ผมตบไหล่เขาพักผ่อนให้ดีรักษาชีวิตไว้ก่อนค่อยว่ากันผมหันไปหาลีซิ่วพรุ่งนี้เจ้าไปที่สันเขามีศพทัดสามตัว ตัดหัวแล้วไปขอรางวัล ลีซิ่วพยักหน้ารับคำ ที่นั่นมีศพของดาบขนนกสามศพของกองทหารหอคอยสัญญาณไฟหลิงโตจือทุกคนได้ยินผมพูดดีใจจนอ้าปากค้าง ผมพูดแบบนี้ไม่ใช่เพื่อพี่น้องแต่ผมเห็นว่า ผลงานเหล่านี้รับไม่ง่ายไม่พูดถึงนโยบายกองทัพชายแดนแค่การยักยอกชั้นต่อชั้นถึงมือผมคงเหลือไม่มากส่วนที่ดินดีที่ให้รางวัลตอนนี้เลือดไอ ไหลมองไปรอบๆมีแต่ที่ดินร้างดูที่ดินเหล่านี้ใครจะไปปลูกไม่พูดถึงน้ำทัดก็อยู่ใกล้ฮ่าฮ่ายังไม่ทันปลูกข้าวคนตายก่อนดังนั้นใช้เช็คเปล่านี้ซื้อใจคนดีกว่าต่อมาหลายวัน หมู่บ้านหลิงโตจือสงบแม้ผมให้ทหารขุดกับดักหน้าคูวางหนามในหญ้ารกแต่ไม่เห็นเงาทัดสักตัวผมส่งชุยยัดขาและทหารออกไปคนละม้าศึกลาดตระเวนรอบๆสิบสิบหลีจนกว่าผมจะแบ่งผลงานให้พวกเขาทหารเหล่านี้เหมือนลูกโป่งเติมลมขี่ม้าออกไปอย่างกระตือรือร้นวังเฉียนมีเมียดูแลอาการดีขึ้นเรื่อยฮ่าฮ่าผมฉวยโอกาสใช้ม้าขนข้าวและหนังแกะเสื้อผ้ากลับบ้านที่หมู่บ้านหลิงโตจือหมู่บ้านหลิงโตจือห่างจากหอคอยเจ็ดแปดลี้ไกลๆเห็นกระท่อมเตี้ยฮ่าฮ่าที่นี่แห้งแล้งที่สุดหมู่บ้านหลิงโตจือซาชูป้อมทาลี่นี่คือเหตุผลที่ทัศมาแถวนี้ไม่บ่อยผมจูงม้าเดินเข้าหมู่บ้านใต้กำแพงโคลนหน้าหมู่บ้านชายชรานั่งตากแดดที่มุมกำแพงเห็นผมมาตาเขามัวมองลิมจือกลับมาแล้วผมตอบอืมฮ่าฮ่าท่านตากแดดอยู่หรือหมู่บ้านเงียบไม่มีสุนัขเห่าหรือไก่ขันคนยังไม่มีกินสัตว์เหล่านี้อาจถูกกินไปนานแล้วซากกำแพงหญ้าแห้งไร้ชีวิตตามความทรงจำผมเดินผ่านตรอกมาถึงประตูข้อเก่าฮ่าฮ่านี่คือบ้านผมมีพ่อพิการและน้องสาวยังไม่บรรลุนิติภาวะผมสูดหายใจหน้าประตูจูงม้าเข้าไปในคอกมีชายชราบนพื้นใช้มือกวาดผักป่าที่ตากลิงซูหมอบดูข้างฮ่าฮ่าเห็นผมกลับมาลิงซูร้องดีใจพุ่งมากอดผมชายชราคือลิมเมาพ่อผมเขาเคยเป็นทหารชายแดนตกจากม้าศึกขาหักและแขนขาดด้วยเทคโนโลยีการแพทย์สมัยนั้นกลายเป็นทหารพิการไม่มีเงินชดเชยใดฮ่าฮ่าเห็นผมนำของยึดมามากลิมเมาขมวดคิ้วดูลิมจือเราไม่ทำเรื่องผิดศีลขาดทุนคือโชคไม่ใช่ภัยผมไม่สนใจจากความทรงจำผมรู้ลิมฟงเดิมถูกพ่อสอนจนกลายเป็นคนขี้ขลาดลิงซูกระโดดดีใจเพราะผมนำเนื้อกลับมาขนของกินของใช้เข้าบ้านผูกม้าให้ดี ผมเดินไปหาลิมเมาหมอบลงตรวจแขนขาดของเขาลิมเมาไม่สนใจบอกไม่ต้องดูเสียแล้ว ชาติก่อนผมรู้เรื่องกระดูกหักบ้างบีบกระดูกแขนพ่อพยักหน้า กระดูกแตกจริงๆต่อไม่ได้ขาที่หักก็แตกเช่นกันต่อให้ผมอยู่ตอนนั้นก็ช่วยพ่อจากพิการไม่ได้พ่อลูกเงียบนั่งเงียบฮ่าฮ่า ลิงซูแม้อายุน้อยช่วยงานบ้านได้เห็นพ่อลูกนั่งในคอกเข้าไปจุดไฟทำอาหารไม่นานผักป่าผัดเนื้อผัดและโจ๊กข้าววางบนโต๊ะไม้เล็กข้างพ่อลูกผมหลุดจากความอึดอัดมองอาหารหอมชมว่าน้องสาวมีฝีมือต้องได้สามีดีแน่ลิงซูหัวเราะข้าไม่แต่งงานข้าจะอยู่บ้านดูแลพ่อและพี่ผมร้องโอ้ความกตัญญูปากหวานจริง ลิมเมายังมีมือและเท้าข้างหนึ่งใช้ได้ขยับไปที่โต๊ะ มองอาหารร้อนถามลิมจือของเหล่านี้สะอาดหรือผมอึ้งจะมีคนโง่ขนาดนี้ได้ยังไงหิวแทบตายยังยึดหลักการผมหยิบตะเกียบ คีบเนื้อเข้าปากเคี้ยวช้าฮ่าฮ่าแม้ขาดเครื่องปรุงสำหรับคนกินโจ๊กจืดทุกวันเนื้อนี้รสชาติเยี่ยม ขณะจะคีบชิ้นที่สองมีคนเดินเข้ามาที่ประตูคอกชายวัยสี่สิบกว่าสวมหมวกสีเทาสวมชุดยาวเดินก้าวยาวเข้าคอกตามหลังเขามีชายฉกรรจ์สองคนตัวใหญ่เอวหนาก็ดาอกมองครอบครัวสามคนตาเขม็งลิมเมาก้มหน้าไม่พูด ลิงสูรีบเข้าบ้านมีแต่ผมมองคนเหล่านี้ด้วยความประหลาดใจชายนั้นยิ้มไม่ถึงตาโหกินเนื้อหอมจังมีเนื้อกินใจข้าก็สบายได้ยินว่าลิมจือกลับมาไม่รู้หนี้ของเราจะคำนวณยังไงผมเคี้ยวอาหารถามนี่อะไรชายนั้นสะบัดกระดาษในมือนี่ที่เจ้าเป็นลากมาครึ่งปีถ้าไม่คืนดอกเบี้ยสูงนะ ผมมองพ่อเขาก้มหน้าเงียบรู้ว่าเรื่องจริงผมถามเป็นหนี้เท่าไหร่ชายนั้นตอบรวมต้นและดอกเป็นสี่ตำลึงแปดส่วนได้ยินเขาพูด ลิมเมาตัวสั่นผู้จัดการลิมข้ายืมแค่สองร้อยเหวินทำไมเป็นสี่ตำลึงแปดส่วนผู้จัดการลิมแค่นยิ้มท่านเมายืมเงินไม่มีดอกเบี้ยหรือ ลิมเมาโต้แค่ครึ่งปีกว่าดอกเบี้ยจะเยอะขนาดนี้ได้ยังไงผู้จัดการลิมแค่นยิ้มนี่ยังเห็นแก่หน้าท่านเมาลดไปกว่าหนึ่งตำลึงแล้วนะด้วยนิสัยเดิมของลิมฟงผมคีบเนื้อเข้าปากอย่างนิ่งถามพ่อนี่คือใครลิมเมาเบาๆบอกผู้จัดการบ้านลุงสองผมรู้อยู่แล้ว ลิมฟงมีลุงชื่อลิมทองบ้านเขามีเงินที่ดินและข้าวแต่ตั้งแต่ลิมเมาพิการก็แทบไม่ติดต่อต่อมาเจอในหมู่บ้านก็ทำเป็นไม่รู้จักผมพยักหน้าถามยืมเงินเมื่อไหร่ทำไมข้าไม่รู้ลิมเมาเบาๆบอกตอนแม่เจ้าเสียค่าใช้จ่ายงานศพผมพยักหน้าแม่เสียเพราะบ้านไม่มีอาหารให้ผักป่าที่เหลือแก่พวกเขาตนเองตายในคืนหนาวจากความหิวและหนาวผมรู้สึกดอกเบี้ยสูงไปหนึ่งตำลึงเท่ากับ หนึ่งพัน เหวินพ่อยืมแค่สองร้อยเหวินครึ่งปีกลายเป็นยี่สิบเท่าผมกล่าวเย็นชาแม่ข้าเสียเขาในฐานะลุง ออกเงินสองสามตำลึงไม่สมควรหรือ ผู้จัดการลิมหัวเราะเยาะท่านเมา ลิมจือตอนนี้ดังแล้ว ได้ยินว่าทำหัวหน้าวู แต่ทุกคนแค่ให้เกียรติ เรียกท่านเมาว่าท่าน ถ้าไม่คืนเงิน ใครจะรู้ว่าเจ้าเป็นหมาเร่ร่อนจากไหน ผู้จัดการลิมหัวเราะเยาะท่านเมา ลิมจือตอนนี้ดังแล้ว ได้ยินว่าทำหัวหน้าวู แต่ทุกคนแค่ให้เกียรติ ถ้าไม่คืนเงินใครจะรู้ว่าเจ้าเป็นหมาเร่ร่อนจากไหน